อันดับ 7 สงคราม 30 ปีฆ่าชีวิต 4.5 ล้านคนถึง 8 ล้านคน สงคราม 30 ปีเกิดขึ้นตั้งแต่คริสตศักราช 1618 ถึง 1648 ถือเป็นหนึ่งในสงครามที่สร้างความเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรปฆ่าชีวิตไปสูงถึง 8 ล้านคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์หรือประเทศเยอรมันในปัจจุบัน ซึ่งประชากรบางพื้นที่ลดลงถึง 50%เนื่องจากความอดอยากโรคระบาด และการสู้รบที่ยาวนาน ชนวนของสงครามครั้งนี้เริ่มต้นจากการขัดแย้งทางศาสนา ระหว่างชาวแคทอลิกและชาวโปรเตสแตนต์ในยุโรปกลาง ก่อนจะขยายตัวเป็นการต่อสู้ทางการเมืองที่ดึงมหาอำนาจยุโรปส่วนใหญ่เข้ามาร่วม ได้แก่ฝรั่งเศสและสวีเดน ซึ่งต่างมีเป้าหมายเพื่อขยายอิทธิพลและอำนาจ สงครามอันยืดเยื้อได้สิ้นสุดลงด้วยสนธิสัญญาสันติภาพเวสต์ฟาเลียน Peace of Westphalia ซึ่งได้เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเมืองของยุโรปอย่างถาวร โดยสถาปนาหลักการอธิปไตยของรัฐ และทำให้ฝรั่งเศสกลายเป็นมหาอำนาจหลักของยุโรปในอีก 200 ปีข้างหน้า ขณะที่เยอรมนีต้องใช้เวลากว่า 150 ปีในการฟื้นฟูประชากรให้กลับมาสู่ระดับก่อนสงคราม อันดับ 6 สงครามการเมืองรัสเซียฆ่าชีวิต 7-12 ล้านคน หลังการปฏิวัติบอลเชวิกในปีคริสตศักราช 1917 รัสเซียได้เข้าสู่สงครามการเมืองอันนองเลือด ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างกองทัพแดง ซึ่งเป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์และกองทัพขาวที่เป็นกลุ่มผสมระหว่างฝ่ายกษัตริย์นิยม ฝ่ายเสรีนิยม และฝ่ายมหาอำนาจต่างชาติ สงครามครั้งนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพลเรือนที่ต้องเผชิญกับความอดอยากและการปราบปรามจากการเมืองอย่างรุนแรง โดยชัยชนะของกองทัพแดงภายใต้การนำของบอลเชวิกได้นำไปสู่การก่อตั้งสหภาพโซเวียต และวางรากฐานการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ที่ฝังรากลึกในรัสเซียตลอดช่วงศตวรรษที่ 20 สงครามครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในความขัดแย้งที่ร้ายแรงที่สุดในยุโรปรองจากสงครามโลกทั้งสองครั้ง อันดับ 5 สงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 2 ฆ่าชีวิต 20 ล้านคน สงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 2 เกิดขึ้นระหว่างคริสตศักราช 1937 ถึง 1945 มักถูกมองว่าเป็นสงครามแนวร่วมสำคัญในสงครามโลกครั้งที่ 2 ในเอเชียฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างมากมาย ความขัดแย้งมาจากจีนที่ต่อต้านการขยายอิทธิพลของญี่ปุ่น โดยมีต้นตอมาจากเหตุการณ์มุกเดนคริสตศักราช 1931 ที่ญี่ปุ่นใช้เป็นข้ออ้างในการบุกยึดแมนจูเรีย สงครามเต็มรูปแบบปะทะขึ้นจากการปะทะที่สะพานมาโคโปโร ใกล้กรุงปักกิ่ง กองทัพญี่ปุ่นซึ่งเหนือกว่าทั้งเทคโนโลยีและความพร้อมรบได้ลุกคืบยึดเมืองสำคัญบนชายฝั่งตะวันออก รวมถึงเซี่ยงไฮ้และนานกิง ซึ่งเป็นเหตุการณ์สังหารหมู่นานกิง ได้แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายที่ญี่ปุ่นกระทำต่อพลเรือนและเชลยศึก แม้ญี่ปุ่นจะลุกคืบอย่างรวดเร็ว แต่จีนก็ยังคงต่อต้านอย่างไม่ยอมจำนน พรรคชาตินิยมและพรรคชาติคอมมิวนิสต์ได้รวมตัวกันเป็นแนวร่วมที่ 2 ใช้ยุทธวิธีแบบกองโจรต่อสู้กับญี่ปุ่น สงครามได้ยืดเยื้อจนเข้าสู่ภาวะชะงักงันก่อนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่ 2 หลังจากญี่ปุ่นโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ บทสรุปของสงครามครั้งนี้ทำให้ทั้งกำลังพลของญี่ปุ่นและจีนอ่อนแอลง โดยมีส่วนสำคัญต่อการล่มสลายของจักรวรรดิญี่ปุ่น และชัยชนะของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในสงครามกลางเมือง ซึ่งได้เปลี่ยนโฉมหน้าทางการเมืองของเอเชียไปอย่างสิ้นเชิง